ม่วง ไอ้เขาเอิ้นมะม่วงอย่างครับอันนี้
ฟ้าลั่นจ้ะ
เอาฟ้าลั่นเนี่ยนะครับโลละ20 บาทนะครับ ม่วงอันนี้มะม่วงสุกแล้ว พันธุ์เดียวกันบ่ครับ
อันนี้แก้วขมิ้นค่ะ
อ๋ออันนี้แก้วขมิ้น แก้วขมิ้นกับ20 บาทครับ อันนี้ช่วงนี้มะม่วงสุกเยอะแล้วครับ ได้ครับลองเบิ่ง
ร้อยทั้งร้าน
ซีนแห้งครับซีนแห้ง
ครับผมแบบแห้งก็100 เดียวนะครับ
ครับ เนื้อแห้งครับเนื้อแห้งแต่กล่องละ100ครับ ครับทอดแล้วก็100ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
โอ้แสดงว่าทอดให้ฟรีเนาะ
แม่นครับพร้อมทานทอดฟรีเลย
พร้อมทานเลยหอมทวนๆเลยครับ
ไม่มี500
เนื้อย่างครับ เนื้อทอด เป็นตะกินเลยครับข้าวเหนียวร้อนๆอยู่แน่เนาะ
ยาทอน9 ล้านขอบคุณค่ะ
ครับผมใหม่ๆร้อนๆเลย
จานละ100ครับทอดเสร็จเรียบร้อยหอมหุ่นๆแล้วครับ ฟ้าเป็นจะแซ่บเลยครับ
มาลูกว่ะ มาตรงนี้มา
ครับผมรับจานไหนครับ100เดียวครับ
นะครับ โอ้ดูครับ แถวนี้คือคนเน่นเห็นเนาะ พระเจ้าซื้อยังเนาะทางนี้เนาะ โอ้ผัดไทย แถวนี้มีแต่เด็กเส้นด้วยเนี่ยเนาะ เด็กเส้นเต็มเลยนะครับ ครับตลาดนัด บ้านนาดไว้ดีครับป้า เบิ่งครับเด็กเส้นครับเด็กเส้นของคุณลุงนี่ครับ ตามมาจากธาตุเหมือนกันนะ
ครับผม
<laughs> เพราะวันได้เจอกันอยู่ธาตุนะ
ครับ
เดี๋ยวครับลูกค้ามันหลายๆครับ
ลูกค้าอยู่นี่
ทำ ครับ มันทำกันสองตายายนะครับ
ครับพรุ่งนี้ก็หยุด
พรุ่งนี้ก็หยุดพักผ่อนใช่ไหม
ครับผม
ครับ โอ้ขายดีขายดี
เอากำลังไว้สู้วันพฤหัสต่ออยู่
ครับวันพฤหัสกลับไปธาตุเหมือนเดิมเนาะ
ครับผม
ครับ ครับเด็กเส้นครับมีแต่เส้นครับแทนนี้ นะครับบรรยากาศตลาดนัด บ้านนาดครับวันอังคารครับ ของอยู่ของกินหลายครับผู้สนับสนุนกันหลายครับวันนี้
เสื้อประดาน
ครับตลาดนัด บ้านนาดครับอ๋อสอนแหน่งหน่อไม้ยายเพิ่น แหน่งหน่อไม้ครับกล้วย ขายกล้วยไปนำแล้วก็ปอกหน่อไม้ขายไปนำ
ค่ะ
ครับ ใช้เวลาว่างได้ยายเพิ่นบ่ได้ว่างได้ค่รับ
แม นค่ะ
คนนั้น
ลูกค้าบางคนเขาก็ไม่ชอบ
อ๋ออยากให้ปอกให้เนาะ
ค่ะ
บริการปอกฟรีเนาะ
ค่ะ
คนโอ้ยทางนี้บ่ได้ว่างได้ครับขายข้าวหลามกับปอกหน่อไม้พอ <laughs> เดี๋ยวหน่อไม้ครับอัน ตัวนี้มีแต่แหน่งมันเนาะครับงานนี้เนาะ ครับบริการปอกฟรีครับ ฟรีแล้วข้าวจีข้าวฮ้อนครับ มาเด้อครับข้าวจีฮ้อนๆเป็นยาเพิ่นย่าง ใหม่ๆทุกวัน บรรยากาศหนาวๆเนาะมื้อนี้เนาะ เข้าบรรยากาศเลยครับข้าวจีฮ้อนๆนี่ครับโอ้ทางนี้ขายของเพชรครับ จิกขัวกับขัวแนวลาบในก้อยได้นี่เนาะ <laughs> บรรยากาศตลาดบ้านเฮาวันนี้ครับ ทุกเช้าวันอังคารครับ คนหลายอยู่ได้ครับข้างบนก็ ข้างล่างหลายข้างเทิงก็หลายครับ โอ้เบิ่งปลาครับ ครับโอ้
โลหนึ่ง230ให้เจ้าเลย
เจ้านี้เพิ่งขายปลาหลายหลายครับมีหลายแนวครับ
โลละ 400 จ้าปลาเนื้ออ่อน ผักหวานไหมคะผักหวาน
มี คู่ปลาครับปลากดปลาเกิดปลานิลปลาเนินปลาตองปลากาย ปลายองปลายอนครับมีเบิดครับ
ยังลองก่อนเบ๊ะ เบ๊ะข้างล่างไปเบิ้งข้างใต้ก่อน
นะครับ
มันสิคือสิเน่ามันบ่สด
นะครับ จากป่ามาครับ ส้มจะส้มโอ้ส้ม ส้มโลละ20 บาทเองเลยครับ ช่วงนี้ส้มออกหลายๆครับ ชุ่มสดชื่น โอ้บรรยากาศตลาดนัด บ้านนาดเช้าวันนี้ครับ ของกินขนมของหวาน ของอยู่ของกินหลายๆครับ นี่ครับบรรยากาศตลาดเช้าครับ เช้าวันอังคาร จะเบิ่งผักหวานมันงามๆเนาะ
50 บาทครับอ่อนอ่อนไปขาวขาวปัดหยวกอยู่มั้ง
ครับอ่อน
เออ
อ่าน
อันนี้ก็จะบาท
50 บาทคือกันหมดครับ
ขาวอ่อนปันสาวซ้ำน้อยอยู่แล้ว
แม่นครับ
ครับผักไอ้เห็ดเพิ่นงามๆครับ เห็ดก็งามผักไอ้ดอกผักหงผักหวานครับ
ผักหวานค่ะ
สะอ่อนกับไข่มดดอกมะแดง บรรยากาศมื้อนี้ครับโอ้ยบรรยากาศมันอยู่กับกินตามอาหารตามฤดูกาล ผักสลงสลัด โอ้ทางนี้ก็จะขายอย่างเนาะโอ้ขายปลา อาหารทะเลครับ นอกจากอาหารทะเลอยู่ริมโขงก็มีครับ ก็จะลุมอยู่ จากอาหารทะเลบัดนี้ขายไข่ครับ ไข่ข้าวไข่ลูก โอ้แต่ขายเลยครับ เป็นสินค้าที่ขายดีอีกอย่างหนึ่งครับไปตลาดได้กันหลายครับไข่ข้าวไข่ลูก ทางอีสานบ้านเรามักกินครับ แต่ไข่เป็ดกับไข่เป็ดเวียดนามครับ
เป็ดไทย
แล้วเป็ดไทยบ่ครับโอ้
มันลูกเล็กกว่านี้
โอ้ครับ
อันนี้ไทยไข่เป็ดไทยใหญ่ไข่เวียดนามเล็ก
โอ้ไข่เป็ดไทย น้อยด้วยครับโอ้น้อยใหญ่แม่นครับ
นี่ไข่เป็ดไทยใหญ่
เอา20จ้ะ
ครับ
เอาไข่ข้าวเนาะ
นะครับ ไข่ลูกไข่ข้าวไข่ลูก 4 ลูก 10นะครับอันนี้กันแพงครับ4 ลูก 10 บาทครับพอได้มากครับโอ้ยเด็กสอนครับ แนวกินครับ หลากหลายแนวอยู่ในกินครับตลาดนัด บ้านนาดเสาร์วันอังคารวันนี้ครับตลาดทั้งพี่กับซีนยังงามเลยนะครับ ครับคุณครับ
ตัวนี้มือหาทางคนนี้ยืมสารมาปล่อย
ครับเบิ่งบรรยากาศไปครับ ตลาดนัดไทยลาวบ้านนาดเสาร์วันอังคารเมื่อนี้ครับ บรรยากาศคึกคักครับ คนหลายเลยครับ สายๆมาก็ยังหลายอยู่ครับข้างนอกข้างในครับ ครับ มันย่างต่อครับ ยังบ่ค่อยสุดไปเลยครับ
บอก ป้าก่อน
ขายกระเทียมของแห้ง เปิดขาย หอมแดงครับหอมแดงกระเทียม ของแห้ง หมูย่าง นะครับ พาย่างมือครับตลาด บ่ซื้อก็มาย่างเล่นครับของหลายหลายเป็นตะม่วนครับ ของกินของอยู่กับมักมกมักไม้ครับดูโอ้ของ สตรอเบอรี่
องุ่นหวานๆโลละ40ถุงละ30 บาทเลยจ้า
จ้าบัก องุ่นงามๆเลยนะครับ มีคู่แนวคำเม็ดผักก็มีครับ ผักบุ้งผักเบิ้งมีเป็นเมล็ดพันธุ์ มีขายกระทั่งมีดพระของเล่น เครื่องครัวมีดครัว ครับ มีคู่แนวครับเสียบจอกเสียบโจ๊ก มีคาดอุปกรณ์ทำการเกษตร ของใช้ในบ้านเครื่องใช้เครื่องครัวมีคู่แนวครับผมนะครับ ครับ เป็นตะมาย่างอยู่นะพี่น้องเด้อมันจะใครมีเวลาว่างมาเดินตลาดสดวันนี้ก็ได้บรรยากาศไปอีกแบบนึงครับ มาดูวิถีชีวิตชาวบ้าน เดินตลาดครับ ได้บรรยากาศใหม่ครับ อันนี้ก็ตลาดนัดบ้านนาดทุกเช้าวันจันทร์ครับอำเภอเมืองนครพนม และทุกเช้าวันอังคารนะครับพุธพิธ ขาย โอ้ยผักไข่ไก่
เพิ่นมาเอาละจ้าอยู่นี่ค่ะ
10 บาท อ้าวถึกเหมาแล้ว
แม่ค้าสบายสบายบ่ได้ยากลูกค้า
มาแล้วจ้า
โอ้ยได้เมื่อแล้ววันนี้
เข้ากับรถลูกเข้ามาก
ได้เมื่อแล้ว10 บาทแล้วบ่
10 บาทตอน10 บาท
กล่องละ
ป้าดแต่บ่ให้เหมาเลย10 บาทหนึ่งเนาะ
จ้า
แล้วคาหลายอยู่ลุงมันยังว่ามัดน้อยเดี๋ยวของข่อย20 บาท
ค่อยไข่หลายค่อยไข่บ่ได้กินให้ผู้เฒ่านึ่งค่ะอันนี้มันได้
โอ้ย ครับ
หวดนี้
มะขามน้อยมะขามน้อยก็มีครับไว้ไปกินส้มเนาะ
อาจ้า 10 บาทจ้า
<laughs> มะขาม
จ้า
ต้องเป็นนั่งหอบเหมือนนั่งหอบ
ค่ะด้านหน้ามาเด้อ
ไปครับตลาดนัดบ้านนาด เสาร์วันอังคารครับ ก็มีของอยู่ของกินมีก้อยต้ม ก้อยมีต้มอาหารทางทะเลก็มีครับอาหารสดอาหารแห้งครับ
โอ้แล้วว่ามึงเอาที่นี่บ่
ครับ กับไม่ได้คนไหลเลยครับแต่บรรยากาศ เช้าๆตอนเย็นๆครับลม เย็นๆลมหนาวยามร้อนครับ อยู่บ้านนาดนะครับอำเภอเมืองนครพนมตลาดนัดไทยลาว ครับ ของโยนกินครับ มี แมงแคงคอครับ แมงแคงจิกยังบอกครับ โอ้ทางนี้ผู้เฒ่าเขาจะไป
นางจักรจันทร์
ซื้อสิ้นครับ
นางจักรจันทร์
ผ้าถุงลาว ผ้าถุงมัดหมี่ครับ
อันนี้จะเป็นเอวรอบ มีกระเป๋ากัน
บรรยากาศตลาดนัดวันนี้ครับ คึกคืนคึกคืน ลึก10 แสนพายางครับวันนี้ คนไหลนะครับ คนก็หลาย ของขายก็หลายครับวันนี้